สำบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายที่ฟังลำในมือนี้ พาพี่น้องครับมาเมืองบรรยากาศในการกินข้าวของ คุณพ่อนะครับ คนแจกฟรีเหรอ
บุคลากรไหนที่รับผิดชอบ
เล่นแต่แบบเดียว
เราจะลดการขยายเสียงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
คนแจกฟรี
กินเขาใช่กินเขามองที่กินเขา
มีของกินฟรีป่ะครับ ผมบ่ได้เห็นแกกินแต่ว่าคันมีก็ดีขึ้น
ขั้วอยู่ไหนขั้วขั้วขั้ว
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ครับ
กราบนมัสการต้นนสิ
นมัสการ นมัสการพระคุณเจ้าครับพระอาจารย์ครับ อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยครับ แดงจึ้งคืนเนี่ยมัน
กินมาเนาะ
ปาดขวาไหม คนหลายแหง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ออกกันแน่นอนแรก
ครับน้องมานะ อันนี้คอกงัวตัวนี้โอ้นขยะ คนแล้วเพื่อตั้งเขาอ้อมสาวน้อยเพื่อมันแพงกว่านั้นว่า
สวยงามมากเลย
รูปบอสโจก็อุ้งยิงเตือนไหม
มาเริ่มกินข้าว มาเริ่มกินข้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้คนไหนมานั่งมาหากินข้าว แรกยังมานั่งตอนนี้มาหากินข้าว
ทีมงานหมอลำใน
แม่ครับ
คุณหมอคนละความหมายเดียวกัน
พอแม่ลูกแม่เด็กของใหญ่
การที่กิน
ทยอยมาแล้ว
ผู้เฒ่าตอนนี้ตัวเรียนตอนมายังหากินข้าวไม่เอา
เอาเติมพลังเติมพลัง
อา
เขาไปนั่งหากิน เขาไปนั่งหากินเพื่อเป็นให้กิน
ขึ้นคือว่าดี
กระเป๋าสวยสวย
ไอ้ที่ซื้ออะไรบ่
พันกว่าบาทมือ
นั่นแหล้ว
สวย
เออ
สวยดี
เอาขึ้น จุ่มกันคือปลาเฮ็ดปวกแต่สู
ไอ้จูน้ำแน่ครับจากจุ่มคุณพ่อจังเลย
ใช่ซ้อมใช่หรอ
โดนโดนเจียเด้ปกติเขาสินอนนะ
อีเปียมึงเฮ็ดจะ มันบ่ได้เบิ่งอันหนากับสีมันน่ะแหม
ทำนี่กันชอบ
บ่เข้ากัน
ผมเรียกให้ได้นี่สวยเขาหน้าตาพ่อมสวย ถ้าผมว่าสวยแล้วต้องสวยเลย
พ่อไอ้บ้านแล้วเหลือกแค่นู้นลูกกระตองใส่แล้วลูก
นั่งถ่าย
ขอบคุณ
บอก
กินเขา
คุณแม่ครับขอบคุณครับคุณแม่ครับโอ้ย คนต้อนรับดีเลยในบ้านคนสุดยอดครับคนต้อนรับดีดี
จ้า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  แสดงว่าเขาหนาใสได้นี่พญากันใช้
เออ
หน้าไซไปไกลๆ
ใส่
<laughs>
โอ้อาซอฟไปใช่ล่ะ
คนไทยคนบอกน้ำพอครับจุนโอปคุณเจ้าอยู่
เอาเดี๋ยวเขามากินข้าวน้ำกันครับพี่น้องครับ
คนแล้วโอ้เห็นเป็นช็อตเป็นช็อตเด้ โอ
มันก็จะเป็นตะเบิงเนาะบ่แม่นสิทายขี้ดินให้เขาเบิงผู้กูเจ้า
้
เขาไปเบิงหัวปอดมึงอยู่หั่น
<laughs> ใช่กี่ดิน เอาตอนไปตอนกินเขาดีกว่า
เอาไปพอตั้งที่เขา
ขอบคุณครับเป็นไดโอ้
โอ้ยอร่อยมาก
แล้วน้ำยากะทิมาอีกนะคะ
ขอบคุณคุณแม่ครับ โอ้น้ำยากระปุ้น
ยา
อัน เขาเพิ่นกำลังเอามามันบ่ แม่เขาอยู่นี่บ่อ๋อเพิ่นกำลังตักให้โอ้ ขอบคุณครับ อาด
อืมอร่อยมากเลย
ผมพี่น้อง บุญบ้านเพิ่นบ่ธรรมดาครับจ้างฮอดรถแห่ จ้างฮอดวงใหญ่
ข้าวปลา
เออมาฮอดเพิ่นก็ หาข้าวให้กินพร้อม
บริหารนะ
เป็นได เจ้ารูปเพิ่นดีดีครับ เจ้าภาพ
ด้วยกัน
นั่นเห็นบ่เอาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเด้อ
ครับ
บ่แม่นข้างถนัด เอาอีกบ่ฮะ
ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้
เออ
เจริญเจริญเด้ออยู่ดี
เออนั่นแหล้วเห็นบ่พี่น้อง
เคยกินแกงกล้วยไหมคะ
แจกยังก่อนนะ
แกงกล้วย
แกงกล้วย
รู้จักกินแกงกล้วยป่ะจ้า
จ้าโอ
แบบไรเนอกแกงกล้วย
ใช่
้
แกงกล้วย บ้านนู้นมีเด้อแกงกล้วยไอ้บ้านไม่เคยกิน
บ่เคยกินครับ
แกงกล้วยใส่กะทิคล้ายๆมันนั่นน่ะ
โอ้
ใช่แกงกล้วยใส่กะทิคล้ายๆ
อาหารบ้านเพิ่นเนาะ
คล้ายๆกับวันนั้นที่แกทำแกงหยวกมาให้คล้ายๆแต่ว่าเป็นเปลี่ยนจากหยวกเป็น
แก อ๋อ หยวกเป็นกล้วย เอายับออกให้เพิ่น
อากาศ
ชิมดูได้ ค่ะลองดู
อืม
ผลกล้วย
เสียบได้พร้อมมันหวานมัน
ขออภัยพี่น้องไอ
อร่อย
เค็ม
หมูทอด ครับผมขอบคุณครับคุณแม่ครับ
แม่ อืม
แกงกล้วย
แรงสิล่ำให้เมียฟังมันงู
จ้าติดตามอยู่จ้าเป็น FC จ้า เบิ่งให้ตลอดเลยจ้ะ
ขอบ
กล้วยกล้วย
ขอบคุณครับ
ปีหน้าตักหน้าได้ดังๆ เพิ่นนั่นจ้างเบิ่งฟรี
เอาไอ้เราไปใส่ป่ะ ไปดูอยู่ไหม อืม
นี่ก็ยังแซ่บ
ให้เราจะได้มากิน
กินให้แซ่บๆแล้วล่ะ
ครับ ครับผมคุณแม่ครับ
แบบนั้นอ่ะ
อยู่เด้อทับพี่ตักน้ำยา
ครับ ซื้อกระซึบ
ไปฮะ ไปไหนไปไหน
ซื้อกระซึบ
อืมไปไหน
แจมนี่ เวียงเงินมัน
นี่รถสีเหลือง
อืม อืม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 
เออปิดแล้ว เพิ่นว่าท่านได้มาเลยครับ
จ้ะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวถ้าเน้นหน้าเพิ่นสิได้บอกเพิ่นมากินข้าวพี่
อร่อย
อืม
เห็นเมื่อบาทบ่เนาะ
อืม เพิ่นใส่ผักหอม
อย่างนี้เมื่ออุบล
ผู้ใด
พ่อใหญ่เราป่วยแล้วเหี่ยวบ่ออกอีกแล้ว
อืม
อ่ะ โอเค
มื้อใดพ่อ
จะไปหาหมอหรอกก็บ่ดีสุดเลยมั้ง
โรคไตอะ ตอนถ่ายบ่ออกเหี่ยวบ่ออก
อ๋อ
โรคแบบขับถ่ายไม่ดี
นะครับ มีบุญวาสนาพี่น้องเอ้ยไปบ้านใดก็ได้กินข้าวบ้านนั้น
เป็นน้ำปากคนบ่
แม่นเนี่ยแม่นบ่นี่ผู้พากินข้าว
ยาองค์เกิดเป็นคนยาองค์
ถ้าบ่เว้า
อย่าอายอย่าอายบอกน้ำข้น
ปกติสิถ้าไปจั่งซี้เนาะ สิกินนั่น โรงทานส่วนหลาย
สงสารมันบ้าง
บ่ค่อยเห็นครัวนะ
บ่มีดอกบ่แม่นงานกฐิน ต้องทานดอก งานกฐินจึงสิหลาย ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้า
พอกันในคืนหนาคือกันพี่น้องเอาไปพอกันในคืนหนาด้วย
ผมอยากกดแชร์ครับขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง บัตร130 บาท อยู่บ้านเขา วัดพระพาชลาราม ตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เอ้า อำลาพระจากพี่น้องครับขอคลิปต่อไป กินข้าวต่อ โอ้
ซอไปใช่ปะซอหาซอ
สวัสดีครับ สวัสดีเด้อบ่ไปเชีย